สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนวินิเคอิเออหุ้นนิเคอิพี่น้อง วี ไอ พี ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลย ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ทุกคนเราไปดูวันที่สี่ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุด ว่าท่านจะตามต่อหรือไม่หรือจะพักผ่อนนะคะทุกคน วันที่สี่นะคะ จะให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายเก้าและแปดมื้อนี้สลับกันมาแบบ น่าเสียดายนะคะทุกท่าน รอบเช้าจะให้สองและหนึ่งมาแปดสามเจ็ดเก้าสามพี่น้องคะ มาเข้าคู่ของรอบบ่ายเก้าสามสามเก้าพี่น้องเบิ้ง รอบบ่ายให้เก้าและแปดมาสองหนึ่งสองห้าสี่มาคู่ตัวเด่นรอบเช้าพี่น้องค่ะเอา เอาไปนะพี่น้องเอาเข้าไปแล้วแต่จะเป็นไปนะคะ ทุกคนวันนี้หลุดนะคะ ทุกคนวันที่สี่หลุดหมดนะคะ ทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันรอบเช้าสามมาสองเด้งนะคะ เลขบ่ายหลุด เนาะค่ะแปดหลุดพี่น้องแปดมาหลักร้อยแปดสามอยู่หลักร้อยนะคะ ทุกคน เอาไปลุ้นต่อวันที่ห้าเด้อพี่น้องเด้อวันพุธ ขอให้โชคดีถ้าชอบนะคะสำหรับวันพุธจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่เก้าและแปด มาดูความน่าจะเป็นเก้าสามสามเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสี่สี่เก้า เก้าเก้า เก้าแปดแปดเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แปดค่ะแปดสามสามแปดแปดสองสองแปด แปดสี่สี่แปดแปดสามสามแปด เอาแปดสามจับแล้วพี่น้อง ขอโทษขอไปนะคะทุกคนแปดเจ็ดเจ็ดแปดแต่ทุกคนค่ะ แปดหกหกแปด แปดห้าห้าแปดขอโทษขออภัยนะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะทุกคนค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามและสองมาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ สามเก้าเก้าสาม สามแปดแปดสาม สามสี่สี่สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสองสองสาม สามห้าห้าสาม สองค่ะสองเก้าเก้าสองสองแปดแปดสอง สองสี่สี่สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองนะคะ เอฟ ซี ค่ะประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะเก้าแปดสามสองนะคะเก้าสามสามเก้า เก้าสองสองเก้า เก้าแปดแปดเก้า แปดสามสามแปด แปดสองสองแปดนะคะสามกับสองรอบบ่ายสามเก้าเก้าสอง สามเก้าเก้าสาม สามแปดแปดสาม สามสองสองสาม สองค่ะสองเก้าเก้าสอง สองแปดแปดสอง เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกทุกคู่นะคะพี่น้อง ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้าค่ะสำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลขสี่กับเลขเก้านี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปดเด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็นเก้าสี่ สี่เก้า เก้าเก้าติดเลขเด่นประจำวันสี่เก้า เก้าสี่ แปดค่ะแปดสี่ สี่แปด แปดเก้า เก้าแปดติดคู่ตัวเด่นแปดเก้า เก้าแปด สามกับสองรอบบ่ายและสี่กับเก้าเป็นสามสี่ สี่สาม สามเก้า เก้าสาม ติดคู่ตัวเด่นสามเก้า เก้าสาม สองค่ะสองสี่ สี่สอง สองเก้า เก้าสองติดคู่ตัวเด่น สองเก้า เก้าสองนะคะทุกคนค่ะ เป็นจังไดพี่น้องชอบตามเหมือนเดิมไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะพี่น้องคะสถิติมีเข้ามีหลุดพี่น้องคะ มีเข้าทุกวันมีมีไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันเนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่มือนะคะทุกคนค่ะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันที่ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันมัน สุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า